Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ เราทุกคนต่างเกิดมาเพื่อตามหาอิสรภาพ ให้กับดวงจิตของตัวเราเอง อิสรภาพของชีวิตที่ทุกคนปรารถนาและตามหาแท้ที่จริงคือความสุข ความสงบ ความมั่นคงภายในใจของตัวเราเอง ไม่ว่าเราจะออกตามหาทุกความสำเร็จใดๆในชีวิตของเราก็ตาม สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราทุกคนต้องการ ก็คือการได้รับ ความรู้สึกที่เป็นอิสระ อิสระจากทุก พลังงานรอบตัวเรา ความวุ่นวายมากมายที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา ทำให้ใจของเรายุ่งเหยิง ห่างออกจากตัวเรา ไปมาก จนเราลืมว่าแท้ที่จริง เราคือใคร เราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เข้มแข็ง สง่างามที่สุดสำหรับตัวเรา ที่เรามีพลังงานดี มีพลังอำนาจในการที่จะเนรมิตสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้น ต่อชีวิตของเรา และสร้างสิ่งที่ดีงามต่อชีวิตผู้คน ต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ได้ ด้วยตัวของเรา ด้วยพลังจิตของเรา พลังจิตที่อยู่ภายในของเรา เป็นเครื่องกำเนิดพลังงานที่ใช้สร้างสรรค์ ทุกสรรพสิ่งให้ปรากฏขึ้น ในสนามชีวิตของตัวเราเอง เราจะต้องเป็นหนึ่งกับตัวของเราเอง การเป็นหนึ่งกับตัวของเราเอง จะพาเราเข้าสู่ขุมพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายในใจของเราเอง ขุมพลังอันยิ่งใหญ่คือใจของเราเอง เพราะฉะนั้น mission ของเราไม่ใช่การตามหาทรัพย์สมบัติที่อยู่ภายนอก แต่คือการตามหา ทรัพย์สมบัติที่อยู่ภายใน คือการที่เรากลับเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวได้กับจิตวิญญาณที่แท้จริงภายในของเรา เราวิ่งตามหา ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เราวิ่งตามหาทรัพย์สินอันมีค่าในชีวิต แต่แท้ที่จริงทรัพย์สินอันมีค่าสูงสุด คือดวงจิตของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับมาสร้างให้ดวงจิตของเราเป็นดวงจิตที่เป็นเครื่องกำเนิดพลังงานภายใน ชั้นเลิศที่สามารถสร้างพลังงานดีที่มีคุณภาพ บริสุทธิ์สูงให้เกิดขึ้นในสนามจิตแห่งตน แล้วเราจะสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราวที่ดีงามให้มาปรากฏขึ้นในชีวิตของเราได้ด้วยจิตของตัวเราเอง เพราะฉะนั้น สมบัติอันล้ำค่าของขวัญอันวิเศษที่สุด ที่เราทุกคนมีตั้งแต่ที่เราเกิดมาเลย ก็คือดวงจิตของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูแล สิ่งที่เราจะต้องลงทุนสร้างสินทรัพย์อันล้ำค่า ให้กับชีวิตของเรา คือการลงทุนสร้างให้ดวงจิตของตน เป็นดวงจิตชั้นเลิศกันนะคะ เราทุกคนมีของขวัญวิเศษ เป็นของขวัญในวันเกิดของเราในทุกๆวันตั้งแต่เราเกิดมา คือดวงจิตของเรา หน้าที่เราคือดูแลปกป้อง รักษาดวงจิตของเรา สร้างให้ดวงจิตของเราเป็นดวงจิตที่มีคุณภาพดี เป็นดวงจิตที่มีความบริสุทธิ์สูง เป็นดวงจิตที่มีคุณภาพชั้นเลิศ เพื่อการสร้างชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง ชีวิตพลังงานดี สู่การสร้างอิสรภาพสูงสุดให้กับดวงจิตของตัวเรากันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday to you. Vivian The Wisdom Queen.